แล้วเราก็เห็นผลแล้วเมื่อวานนี้ใครที่ไปซื้อสลากออนไลน์ของ สลากออมสินเอ๊ะไม่ใช่สลากออมสินสิสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบออนไลน์เนี่ย
ครับ
น่าจะได้เงินเข้าบัญชีไปแล้วล่ะตอนเช้าวันนี้
ถูกตั้งหกรายอ่ะ
<laughs>
ของอะไรอ่ะของที่ซื้อจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจากแอปเป๋าตังค์นะ
โอ้ นะคะ ค่ะ พี่ซื้อหรือเปล่าคะพี่ไม่ได้ซื้อเอ๊ะลองซื้อเพื่อคุณผู้ชมจะได้เอามาบอกได้ว่าเอ๊ะใช้แล้วเป็นยังไงโดนเลยค่ะโดนกิน
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อ โดนไหมโดนไหม โดนรับประทาน
<laughs> โดนรับประทานมาเรียบร้อยลองสองใบดีที่ลองสองใบรอบนี้ลองหรือยังคะ
โดนรับประทาน ยังครับ ในเช้าวันนี้เนี่ยในเช้าวันนี้17
ยังนะ
มิถุนายนเนี่ยเวลา 8 นาฬิกามียอดขายแล้วนะครับในแอปเป๋าตังนะ
โอ้โห
955,531 ฉบับแล้ว
เพิ่งเปิดตอน6 โมงเช้าตอนนี้3 ชั่วโมงผ่านไปขายไปแล้วเกือบล้านใบ
2 ชั่วโมงนี้นับเวลา 8 นาฬิกา
เริ่ม8 นาฬิกาคะ
ขายไปแล้ว 955,531 ใบถึงตอนนี้ถึง3มาถึง 9 โมงเนี่ยนะผมว่าขายไปแล้ว 1ร่วมล้านเนี่ยนะ
ชั่วโมงหนึ่ง ล้านแล้ว
จากยอดคนซื้อทั้งหมด 152,345 ราย ยอดจำหน่ายสลากดิจิทัลงวดที่ 1 กรกฎาคม 2565 ยอดสลากทั้งหมด
ค่ะ
5,173,500 ฉบับ แล้วซื้อเลยนะ ซื้อได้ไม่อั้น นะอยากเลือกเลขอะไรก็กดเลือกไปได้เลย
ไม่จำกัดปริมาณ
แล้วก็ 80บาทนะไม่ว่าจะซื้อกี่ใบก็ 80 บาท นี่ไงอย่างที่ผมบอกว่าทำให้คนที่อุ้มแผงขายเนี่ยวันนี้คุณต้องลดราคาลง
มันเป็นกลไกตลาด
ถ้าคุณไม่ลดราคายังมาขาย100 120อยู่เนี่ยนะเขาบอกเขาไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเขาเข้าแอปเป๋าตังของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลคุณก็ขายไม่ได้ทีนี้พอคุณขายไม่ได้บอกคุณขาดทุนพอคุณขาดทุนทำไมขาดทุนล่ะบอกซื้อมาแพงคุณซื้อมาจากไหนไปซื้อมาจากที่คนที่มีโควต้าพอไปซื้อจากคนที่มีโควต้าวันนี้คุณก็ต้องกลับไปบอกเขาว่าฉันขายไม่หมด เพราะฉะนั้นไอ้คุณที่รับมาคุณรับมา70 บาท40 สตางค์เนี่ยนะต่อไปเนี่ยนะแล้วก็มาขายฉัน80
ค่ะ
90เนี่ยฉันขายไม่ได้นะเพราะฉะนั้นคุณต้องลดราคาลงมาเห็นไหมมันจะกลับไปสู่การลดตรงนั้น
คุณก็ต้องได้น้อยลงเราก็จะได้มีการขายออกได้
ใช่ ใช่
ไม่งั้นตอนนี้คุณขายไม่ได้แน่นอนเพราะว่าคนก็แห่เข้าไปซื้อแอปเป๋าตังกันหมดแล้วนะคะ
ได้ผลนะได้ผลแล้วนี่1 กรกฎาคมเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีร้านที่ขายสลาก80 บาทอยู่ประมาณ500อำเภอ
80 บาท อ่าฮะ
500 จุดทั่วประเทศ
ก่อนหน้านี้มันไม่เต็ม
ใช่เพราะจริงๆมันตั้งหมดต้อง800อำเภอเพียงแต่ว่าอีก300นี่ก็ยังหาคนขายเพราะว่ายังไม่มีคนสมัครเข้ามานะครับอันนี้ที่ท่านที่พูดถึงเรื่องของสลากเมื่อสักครู่นี้ก็พูดให้ฟังต่อเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ซื้อ2 ใบแล้วค่ะคุณวาสนาบอกนะ
แล้วซื้อแล้วเหรอ
ใช่เอว่าจะเข้าไปซื้อหน่อยเหมือนกันแต่เห็น
ขอให้รวยขอให้รวยนะเราร้องเพลงพุ่มพวงให้ก่อนนะ
<laughs> คือ อยากรู้ว่าเวลาที่เราซื้อเนี่ยเรามีเลขในใจหรือว่าเราไปแบบซื้ออะไรก็ได้ พี่มีอย่างนี้ไหมมีเลขในใจหรือเลขข้างเคียงที่อยากจะได้อะไรอย่างนี้ไหม
ตกลง งวดที่ผ่านมานี่เมื่อวานนี่ก็ถูกเลขนายกกันนะ
เลขรถนายกเหรอคะที่ไปสกลเหรอคะ
92
อืม
โอ้เห็นว่ารวยกันใหญ่เลยนายกเขารักคนเขารักนายกอีกเยอะเลยเนี่ยพอหวยรถออกอ่ะ
เออ คือปกตินายกไปไหนนายกไปไหนเนี่ยคนก็จะเพ่งดูเลขรถยนต์ทะเบียนรถยนต์แล้วออกจริงๆออกทุกครั้งเหมือนกันนะคะ
อืม อืมนะ
ขอบคุณนายกด้วย
เออนี่ผมคุย
<laughs> พยายามหลายเรื่อง
ผมอยากจะไปออกหวยสักครั้งหนึ่งเนี่ย
ออกหวยหมายความว่าไง
<laughs> อยากจะไปหมุนเองอ่ะ
อ๋ออยากจะให้เชิญคุณถนอมขึ้นบนเวทีแล้วก็หมุน
ลองหมุนดูสิ มาหมุนจับลูกกลมสีแดงลูกบอลนะลูกบอลสีแดงนะแล้วมาเปิดดูนะ
อืมใช่ลูกบอล โหมัน
ซื้อใส่กระเป๋าไว้สักใบหนึ่งก่อนนะแล้วก็จับเองดูที่มันจะขึ้นมาที่เราซื้อไหม
แหมดวงมันจะมาขนาดนั้น
อย่างนั้นเลยนะ
เออ
นะครับ